บ้านเก่าชาติภูมิเป็นบ้านเก่าของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์ ปอปยุตโต ครับตอนนี้พวกเราเป็นลูกศิษย์ ในชุมชนตลาดศรีประจันตลาดเก่าศรีประจันก็ได้ทำปีนี้เป็นปีที่สิบแปดของชาติภูมิและวันนี้ก็ยินดี ให้รายละเอียดเล็กๆน้อยๆให้ กัลยาณมิตรทุกท่านที่จะมาชมมาอยากจะดูภาพเก่าๆถ้าใครมาบริจาคไว้ในพิพิธภัณฑ์ของสมเด็จ พุทธโฆษาจารย์เราก็จะเก็บ เอาไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็พวกเราจากจากโลกนี้ไปแล้วลูกหลานเราก็ได้ชม ว่าเมื่อ ร้อยปีที่แล้วหรือ เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วมันมีอะไรบ้างที่เกิดมาเป็นเครื่อง เครื่องมือที่ใช้สอย ท่านให้ความเมตตาท่านก็จะสอนลูกศิษย์ทุกคนว่าให้เป็น ให้เป็นจิตอาสา จากจิตอาสาได้ให้เป็นฉันทะ